เอาเข้าเรื่องเลยนะคะก่อนอื่นอยากให้พูดถึงกรณีที่ได้มีการโพสต์ไปก่อนหน้านี้ค่ะมันเกิดเรื่องอะไรยังไงขึ้นนะคะ
อ๋อโอเคก็จริงๆวันนั้นครับก็ต้องบอกว่าเราอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วซึ่งซึ่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้องอ่ะหลังจากจบงานน้องก็แบบเราก็รู้สึกว่าน้องอ่ะเปลี่ยนไปคือแบบว่าเฮ้ยทำไมหนูมางานแล้วหนูไม่จอยเหรอลูกหนูว่าหนูเกิดอะไรขึ้นน้องก็แบบว่าก็ยังไม่พูดจนเราเค้นออกมาเค้นออกมาว่ามีอะไรไหนลองพูดซิอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยเล่าให้ฟังว่าแม่หนูเจออ่ะให้น้องเล่าว่าเป็นไง
แปลว่าแปลว่าปูเปรี้ยวอ่ะเจอในเหตุการณ์แต่ว่า PD สมิธเนี่ยไม่ได้อยู่กับน้องนะเวลานั้น่
ไม่อยู่ในเหตุการณ์ใช
ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ก็ก็คือตัวหนูอะค่ะ คือหนูไม่ได้เป็นคนพูด แต่ว่าเหมือนตัวพี่เลี้ยงที่ไปด้วยอะค่ะ เขาพูดเกริ่นขึ้นมาก่อน หนูก็เลยว่าเออคิดเหมือนหนูเหรอ คือหนูแค่สวัสดีนะคะหนูไม่ได้บอกว่ามาสัมภาษณ์หนูหน่อยได้ไหม
ค่ะ
หรือหนูไม่ได้เดินไปให้เขาสัมภาษณ์ หนูแค่อยากทำความรู้จักกับทุกๆคน เพราะว่าหนูก็เป็นถือว่าเป็นนางงามหน้าใหม่เลยในวงการมิสแกรนด์ หนูก็อยากทำความรู้จักกับพี่ๆทุกคน หนูก็เดินไปสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แต่พอหนูสวัสดีเขาครั้งแรกเขาก็เหมือน เหมือนเหมือนพูดไม่ดีกับหนูมาคำนึง แล้วหนูก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยตอนนั้นกำลังยุ่งอยู่ ก็ไม่เป็นไร
อ่า
หนูก็เลยพอจบจากตรงที่นั่งฟังประชุมเสร็จ หนูก็เลยเดินไปสวัสดีอีกรอบนึง เหมือนแบบหนูอยากไปขอโทษด้วยที่หนูอาจจะมองว่าหนูไม่ตั้งใจฟังหรือเปล่า หนูก็เลยไปสวัสดีอีกรอบนึง แต่เขาก็แค่แบบ
อ๋อ
ใช้สายตาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะคือต้องต้องต้องเรียนตามตรงก่อนว่าน้องไม่ได้เดินเข้าไปเพื่อให้สัมภาษณ์หรืออะไรคือน้องแค่เข้าไปไหว้เพื่อทักทายว่าเอ้ยเห็นพี่สื่อเห็นพี่อินฟูเห็นพี่แฟนนางงามอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือน้องอยากเข้าไปทักทายแล้วก็ให้รู้จักในตัวตนของน้องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ต้องพูดว่าพฤติกรรมดีกว่าพฤติกรรมที่มันออกไปอ่ะกับตัวทำให้ทำให้ตัวน้องอ่ะเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้แบบไม่เหมาะสม
พอหลังจากนั้น
พอจะบอกได้ไหมคะว่าคำที่เขาบอกว่าพูดไม่ดีกับเราอ่ะเขาพูดคำว่าอะไร
ว้าย
เอ่อคือตอนนั้นมันเป็นตอนที่กำลังฟังประชุมอยู่ใช่ไหมคะ แล้วหนูหันไปสวัสดี แล้วเขาก็บอกว่าตั้งใจฟังดีกว่าไหม
อืมด้วยสีหน้าท่าทางอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้รู้สึกว่า มันมันควรที่อาจจะใช้อันนี้ถ้าถ้าเรียนตามตรงเนาะมันควรอาจจะใช้คำพูดอย่างอื่นอย่างเช่นว่าเฮ้ยน้องฟังอันนั้นก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาอะไรอย่างงี้แต่อันนี้คือไม่ใช่
แต่คือตอนนี้มันเป็นดราม่าสองฝั่งมันจะเป็นฝั่งสื่อที่มันโดนเหมารวมในสิ่งที่เราโพสต์ทั้งหมดมันเลยอยากชี้แจงแก้ไขอะไรหน่อยไหมเพราะว่าคือในส่วนของการไปทำข่าวมันจะมีในฝั่งของที่เป็นสื่อมวลชนเป็นเพจนางงามแล้วก็เป็นอินฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อโอเค
ซึ่งพอเราโพสต์ออกมามันกลายเป็นว่ามันถูกเหมารวมทั้งหมดมันก็เลยมองว่าเฮ้ยคนเป็นสื่อก็อาจจะเข้าใจผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคก่อนอื่นเลยครับต้องบอกว่าต้องขอโทษสำหรับพี่ๆเอ่อสื่อมวลชนนะครับแล้วก็เอ่อพี่อินฟูรวมถึงแฟนเพจนางงามทั้งหมดเลยที่ที่เราโพสต์ออกไปโดยที่เราใช้คำว่าสื่อพอมันคำว่าสื่อเราเข้าใจแล้วว่ามันกว้างมากๆที่เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครแต่เหตุผลที่เราไม่ได้เจาะจงเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากไปทำร้ายใครด้วยแต่ว่าสิ่งที่เราโพสต์อ่ะมันออกมาจากใจจริงๆว่าเฮ้ยทำไมถึงทำกับน้องเราแบบนี้อันเนี้ยคือต้องขอโทษพี่ๆสื่อทุกคนนะครับที่แบบว่าทำให้เข้าใจผิดนะครับแล้วก็แต่ว่าก็ได้มีการพูดคุยหลังจากที่โพสต์ไปอะครับก็ได้มีการพูดคุยกับพี่ๆสื่อหลายๆคนได้ก็คือมีการทักเข้ามาหา ว่าหมายถึงพี่หรือเปล่าหนูบอกอ๋อไม่ไม่ได้หมายถึงพี่เลยหนูก็พยายามคุยกับเขาทั้งหมดครับว่าไม่ได้หมายถึงพี่แต่ว่าหนูไม่ขอบอกว่าเป็นใครแต่ว่าหนูคิดว่า เขาเห็นโพสต์หนูอ่ะเขาควรก็เขาน่าจะเข้าใจแล้วว่าเป็นเขาเองอะไรประมาณนั้น
แล้วจากที่เราโพสต์ไปทางเขาได้มีการทักมาหาเราไหมคะ
ยังครับยังไม่มีใช่ก็ไม่ไม่รู้ว่าเขาจะรู้ตัวไหมแต่คิดว่ารู้ตัวแล้วนะ
แต่ในกระบวนการนี้เนี่ยเรามีการเอาเรื่องนี้ไปคุยกับทางผู้ใหญ่แล้ว
คือจริงๆอ่ะมาต้องบอกว่าเอ่อทางผู้ใหญ่คือมีการเข้ามาคอมเมนต์ของเราดีกว่า มีการเข้ามาคอมเมนต์แล้วเราก็เออเราก็เราก็ก็พูดตรงว่าเรามีการก็เลยปิดปิดโพสต์นั้นไปเพื่อไม่ให้มันเกิดเพราะตอนเนี้ยจากที่เราโพสต์ไปนะครับก็มี พี ดี หลายจังหวัดที่แบบว่าเข้ามาร่วมแชร์เพราะเขาก็น่าจะคิดเห็นเหมือนเราว่าเขาก็เคยเจอแต่ว่าพูดตรงว่าเหตุการณ์พวกเนี้ยเราเออผมทำมิสแกรนด์มาสี่ปีเนาะ มันไม่ใช่ปีแรกที่เราเจอเราเจอมาทุกปีครับเราเจอมาทุกปีแต่ว่าเราไม่เคยออกมาพูดแต่ว่าปีเนี้ยเรารู้สึกว่าพฤติกรรมอะไรหลายอย่างอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า มันถึงเวลาที่เราต้องออกมาปกป้องน้องเราบ้างปกป้องแบบเอ่อครอบครัวเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าในฐานะที่เราก็พูดตรงเลยว่าเราก็คือเอ่อ พี ดี คนนึงหรือว่าก็เขาเรียกนะผู้ร่วมอุดมการณ์กับมิสแกรนด์ไทยแลนด์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่บอกว่าเจอมาทุกปีก็คือเจอกับคนเดิมคนนี้ใช่ไหมคะ
อ่าก็ก็ก็ใช่ <laughs> ก็ใช่แต่ว่า
จริง จริงๆพอหลังจากเราเชื่อว่าพอพอการสัมภาษณ์นี้ออกไปอ่ะมันจะกลัวจะมี feedback อะไรกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอ่ะไม่กลัวครับเพราะว่าสิ่งที่เราพูดไปมันคือความจริงทั้งหมดเนาะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเอ่อคนที่ฟังอยู่หรือว่าที่เป็นตัวเขาเองเขาจะเข้าใจยังไงแต่อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรเราก็ไม่ได้อยากจะสาวความยาวต่อความยืดทุกอย่างก็คือจบก็คือจบแค่นั้นแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะเราอ่ะไม่ได้วันนั้นอ่ะวันที่วันที่มันเกิดเหตุการณ์จริงๆอ่ะเราก็ขอย้ำเหมือนเดิมว่าเราไม่ได้มีการไปแบบว่าพี่คะสัมภาษณ์หนูหน่อยได้ไหมคะไม่มีน้องแค่ไปยกมือไหว้เพื่อแบบแสดงความแบบ เขานะแสดงความอ่อมน้อมถ่อมตนละกันอ่า
เหมือนฝากเนื้อฝากตัว
ใช่แค่นั้นเองแต่ว่าเขาไม่ควรทำแบบนี้
อย่างนี้ปูเปรี้ยวจะต้องมีการรับมือกับเรายังไงเพราะว่าพอคนพูดถึงในหมู่บ้านถูกไหมแล้วก็มันเป็นเราถูกไหมแล้วเดี๋ยวพอเราเข้ากองหลังจากนี้เราจะต้องเจอพี่ๆสื่อเพจนางงามอินฟูเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือหนูก็ทำทำใจแล้วก็เตรียมใจไว้แล้วว่าจริงๆอ่ะหนูไม่ใช่คนแบบที่ทุกคนกำลังคิดอยู่ในตอนนี้หนูอ่ะเป็นคนที่ร่าเริงแล้วก็อยากเข้าหาพี่ๆทุกคนอยากคุยกับทุกคนมากๆเพราะหนูเป็นคนขี้เมาอยู่แล้ว <laughs> แล้วหนูอ่ะก็เลยคิดว่าหนูอ่ะอยากเอาตัวเองอ่ะเข้าไปให้ทุกคนรู้จักกับหนูอีกรอบนึงแบบจริงๆจังๆแล้วทุกคนจะรู้ว่าไม่ใช่หนูไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะ
แต่ว่านี่ไม่ใช่เป็นเกมของสมุทรสาครในการหาแสงใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่คือจะบอกว่าหลังจากที่เราเห็นคอมเมนต์นะครับก็จะมีแบบว่าแหมหาแสงหรือเปล่านี่คือเทคนิคไม่ใช่พูดตรงว่าไม่ใช่เทคนิคการหาแสงของเราแต่ว่าอย่างที่บอกเราพูดออกไปอ่ะมันออกมาจากความรู้สึกเราแล้วออกมาจากความรู้สึกเราไม่พอถ้าทุกคนไปดูครับว่าสิ่งที่มีแบบ
ค่ะ
หลายๆคนแชร์ออกไปมีคนคิดเห็นเหมือนเราเช่นเดียวกันแต่ว่าเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะพูดแต่หลังจากที่เราโพสต์ไปอ่ะมันก็มีหลายๆคนที่แบบว่ามีมีอ่ะต้องพูดตรงว่ามีคนโพสต์ตามบ้างเล็กน้อย
คือมีโอกาสได้คุยกับ พี ดี ในจังหวัดที่เป็นเพื่อนกันแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันแต่เขาไม่ได้หยิบออกมาพูด
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ก็แปลว่าก็ที่ที่คุยกับ พี ดี เนี่ยเจอในกลุ่มหรือว่าเฉพาะบุคคลอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อ่าส่วนใหญ่มันทั้งสองแบบ
อ๋อ
ทั้งสองแบบครับอืม
อย่างนี้เราจะมีการปรับปรับยังไงจากเราก่อนไหมเพราะว่าคือบางทีเหตุผลของสื่อบางทีมันก็มันเยอะมันน้องน้องนางงามมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่คือจากจากที่เราได้คุยกับพี่ๆสื่อที่เข้ามาทักแบบว่าเข้าเข้าเอางี้เข้ามาเคลียร์ใจหรือเข้ามาพูดกันอ่ะเราก็บอกว่าจริงๆอ่ะก็คือสัมภาษณ์น้องได้ปกติอยากลงข่าวน้องได้ปกติไม่ต้องกลัวหนูโพสต์ด่าเลยคือหนูไม่โพสต์ด่าหนูพูดตรงหนูไม่โพสต์ด่าแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็คือหมายความว่านะคือเขาอยากสัมภาษณ์น้องหรือไม่อยากสัมภาษณ์อ่ะอันนั้นคือสิทธิ์ของของพี่ๆสื่อด้วยแล้วเราเข้าใจว่าหุยมันมีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเป็นไปไม่ได้ครับที่สื่อจะมาสัมภาษณ์น้องทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแต่อย่างอย่างที่บอกเราก็กลับไปเรื่องเดิมครับว่า
ค่ะ
เอ่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันคือพฤติกรรมที่เขาไม่ควรทำกับนางงามอะไรเงี้ยต่อให้เขาจะแบบว่าชอบหรือไม่ชอบแต่สุดท้ายแล้วคือต้องบอกว่านางงามทุกคนครับมาจากระดับเดียวกันแต่ว่าแค่แสงส่องถึงไม่ถึงแค่นั้นเองแต่ว่าก็เขาเรียกนะอยากให้เขาให้เขาเรียกนะอยากให้ความสำคัญแบบอ่ะพูดตรงถ้าพูดว่าให้ความสำคัญเดี๋ยวอาจจะเป็นดราม่าอีกอยากให้แบบเขาเนี่ยเข้าใจน้องๆด้วยแบบว่าขอแค่แบบว่าสมมติถ้าจะไม่สัมภาษณ์ก็อาจจะแบบว่าค่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาสัมภาษณ์นะหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าใช้เทคนิคการพูดเพราะว่าอย่าลืมว่า
ให้แบบรักษาน้ำใจกันหน่อย
ใช่ใช่ใช่อืมคืออยากให้รักษาน้ำใจ
อ่ะช่วงนี้ใกล้เข้ากองแล้วเนาะ
อืม
เราในฐานะพีดีเนาะเราจะทำกลยุทธ์ให้กับน้องยังไงบ้างเพราะว่าแต่ละคนก็แข่งขันกันสูงมากแล้วปีนี้คืออ่านางงามที่บอสตามหาก็คุณภาพก็สูงมากๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเนี้ยคือสิ่งที่เราพยายามถามปูเปรี้ยวตลอดครับว่าเขาอยากเป็นอะไรคือเป้าหมายของเขาคือตอนเนี้ยเอ่อเป้าหมายของเขาคืออยากได้ T-Pop
ค่ะ
เราก็พยายามพาเขาไปเรียนเต้นไปเรียนร้องเพลงจริงๆเขาเป็นนักร้องอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เขายังบกพร่องอยู่นั่นคือเรื่องการเต้นเขาก็พยายามฝึกฝนส่วนเรื่องของแบบว่าถ้าพูดตรงเรื่องของแบบ พี อาร์ หลังบ้านอะไรเงี้ยครับทางกองอ่ะก็คือช่วยกันดันเต็มที่อ่าณตอนนี้
แล้วตัวปูเปรี้ยวเองล่ะคะตอนนี้เรารู้สึกว่าเราต้องแบบเรียนอะไรเพิ่มไหมหรือว่ามันใกล้เข้ากองแล้วเนาะมันมันแล้วความพร้อมเราพร้อมแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ความพร้อมถ้าถามถึงจิตใจนะคะความพร้อมมาเต็มร้อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูก็พยายามดูอยู่ว่าเอ้ยขาดอะไรบ้าง ตอนนี้ก็หลักๆเลยคือเรื่องเต้น เพราะว่าใจหนูตอนนี้คืออยากได้ T-Pop มากๆ เพราะตัวเองอะเป็นนักร้องอยู่แล้ว เคยทำเพลงแต่ก็ไม่ได้ดังก็เลยอยากมาสานฝันตัวเองต่อให้ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการเรียนเดินก็ต้องมีเรียนเดินเพิ่มเติม แล้วก็บุคลิกภาพเรื่องการแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างทีมหลังบ้านเราจะพร้อมแค่ไหนตั้งแต่ในเรื่องของชุดเข้ากองชุดประจำชาติเสร็จแล้วยังชุดชาติพันธุ์ที่ภูเก็ตด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคครับตอนนี้ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องชุดใหญ่ๆถ้าเปิดมาสมมติชุดวันที่ห้าก่อนเลยครับวันที่ห้านี้นะครับห้ามีนาคมนะครับ
คือเบาแน่นอนใช่ไหม
ก็ก็เขาเรียกนะ ว้าวต้องถามว่าว้าวเพราะว่าดีไซเนอร์ที่มาเนี่ยก็คือมาจากมหาลัยของเราเองด้วยอ่ามาจากผู้สนับสนุนที่แบบต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องชุดอ่าถ้าถัดต่อมาคือเรื่องชุดชาติพันธุ์ชุดชาติพันธุ์เนี่ยก็พยายามหาอะไรที่มันตรงกับ
อ๋อ
character เขามากที่สุดรวมถึงแบบว่าพยายามตีโจทย์ให้แตกครับว่าเอ่อชาติพันธุ์ของภาคใต้คืออะไรแล้วเขาจะมาในรูปแบบไหน
อย่างนี้ก็ต้องให้ปูเปรี้ยวเตรียม
อ่า
present
ใช่ใช่
ในในส่วนของการบ้านที่ต้องทำอันนี้ก็ต้องทำการบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนชุดประจำชาติใช่ไหมครับชุดประจำชาติตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าปี
แล้วส่วน ค่ะ เอาอะไรมาโชว์ในความเป็นสมุทรสาครปีนี้
ปีนี้เราโชว์สองส่วนแต่ยังไม่บอกว่ามันคืออะไรแต่ว่าเราโชว์ทั้งสมุทรสาครแล้วก็โชว์ทั้งมิสแกรนด์ไทยแลนด์อยากให้ลองติดตามดูเลยครับแล้วก็เอ่อแอบหวังเหมือนกันเพราะว่าเราได้ลองชุดประจำชาติมาสองปีซ้อนแล้วก็ปีนี้ก็อยากจะให้ได้เหมือนกันก็พยายามตีโจทย์ให้แตกครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียใจ
ค่ะ อืม ค่ะ มันจะมีอีกวันหนึ่งเข้ากองวันแรกเนาะที่ทุกคนจะเตรียมทำให้เกิดแสงเฉิดฉายใครจะจำก็วันนี้เลย
อ่าอันเนี้ยคือถามว่าเตรียมกันไว้ไหมเตรียมกันไว้เรียบร้อยครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่ารับสมัครคนเต้นเป็นอยู่นะครับ
อ๋อเตรียมเหมือนมารถแห่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มาสมัครได้นะ อ่าอันนี้คือไม่บอกเลยว่ามาแบบไหน
อ่าได้ข่าวว่าไปโพสต์เมื่อวานชั่วโมงครึ่งสามร้อยด้วยนะ
เออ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 
อ่า
<laughs> ใครอยากรับรายได้เสริมชั่วโมงครึ่งเองทุกคนค่ะ
อ่ะ
ติดต่อ PD เลยค่ะ
ใช่
อ่ะปูเปรี้ยวฝากแม่ๆหรือว่าฝากใครหลายๆคนได้เข้ามาในด้อมเราแล้วก็เวลาเราไลฟ์สดใน TikTok ให้เข้ามาอุดหนุนเราหน่อยอะไรอย่างนี้ได้เราจะได้แบบเป็นหนึ่งในแคมเปญของบอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูปูเปรี้ยวนะคะ สุชานิกาสวกมิสแกรนด์สมุทรสาคร อยากฝากพี่ๆแฟนนางงามทุกคนนะคะ ติดตามหนูหน่อยนะ บอกเลยว่าฝากเข้ามาดูไลฟ์หนูหน่อย สนุกแน่นอน มันแน่นอน joy แน่นอน อย่าลืมมากดตะกร้าช่วยหนูด้วยนะคะ และที่สำคัญเลย ขอโทษถึงพี่ๆนักข่าวแล้วก็สื่อหลายๆคนจากเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วหนูอยากให้พี่ๆเปิดใจให้หนูหน่อยว่า หนูก็เป็นเด็กที่น่ารักเหมือนกันนะคะ
เอาฝากด้อมหน่อย
อุ้ยทุกคนคะอย่าลืมเข้าด้อมหนูนะคะ ชื่อว่าชาวด้อมปอปอหรือว่าทุกคนไปที่หน้าแอป TikTok ได้เลย หน้าช่องโปรไฟล์ TikTok หนูได้เลยนะคะ จะมีลิงก์อยู่
โอเคค่ะ
ปูเปรี้ยวพี่